วันนี้จะมา พูดเกี่ยวกับเรื่อง สงครามนะครับ สงครามของ ประเทศอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนะครับ จริงๆแล้ว สงครามเนี่ยมันเป็นสงครามที่ ของระหว่าง ชนชาติ ชนชาติยิวนะครับยิวกับชนชาติอาหรับ กลุ่มหนึ่งที่ว่ากลุ่มปาเลสไตน์ชนชาติปาเลสไตน์นะครับ ในอดีตตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นพื้นที่ของยิวมาก่อนและยูดาห์เนี่ยมีศาสนาชื่อว่าศาสนายูดาห์ชนเผ่าฮิบรูนะครับ ในขณะเดียวกันพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นชนเผ่าอาหรับ กลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มปาเลสไตน์นะครับ เอ่อยิวพอมันเกิดการทำสงครามของอาณาจักรออตโตมันเมื่อประมาณสี่ร้อยกว่าปีก่อนโดย ปัจจุบันนี้ออตโตมันก็คือตุรกี ออตโตมันเนี่ยมันชนะสงคราม ได้ครอบครองดินแดนแถบนี้ชาวยิวก็เลย ย้ายอพยพไปอยู่ที่อื่นโดยมากไปอยู่อเมริกาจนถึงทุกวันนี้อยู่ที่อเมริกาประมาณเจ็ดล้านคนนะคนยิวอยู่ที่อิสราเอลเนี่ยประมาณแค่ห้าล้านคน ห้าถึงหก ล้านคนนะครับแล้วก็อยู่ที่ฝรั่งเศสก็หลักแสนที่อื่นๆถือว่าน้อยนะครับ หลัง อาณาจักรออตโตมันเสื่อมถอยอำนาจ ในยุคประมาณสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ อังกฤษ ทำสงครามกับเยอรมันอังกฤษรบชนะ ชาวยิวนี่ เอ่อก็ ช่วยอังกฤษทำสงครามนะครับอังกฤษเพราะว่าชาวยิวนี่อยู่อเมริกาอยู่อังกฤษก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากช่วยอังกฤษทำสงครามรบชนะ อังกฤษก็มอบดินแดนตรงตรงพื้นที่แห่งพันธสัญญาพื้นที่ที่พระเจ้า แห่งศาสนายูดาห์ชี้ว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ ที่เขาให้ชาวยิวอยู่ นะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ซ้อนทับระหว่างชาวยิวที่มาอยู่เพิ่มกับชนเผ่าปาเลสไตน์ที่อยู่มาแต่เดิม ก็มีปัญหารบกันมาจน กระทบกระทั่งมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คิดดูสิ มันน่าเอาประโยชน์อดสูขนาดไหน ชนเผ่าปาเลสไตน์หลังการทำสงคราม Six Day ที่ชนเผ่าอาหรับรุมกินโต๊ะอิสราเอลชาติเดียวแต่อิสราเอลสามารถรบชนะภายใต้การอุดหนุนสนับสนุนอย่างเต็มที่ของสหรัฐอเมริกา สามารถรบชนะชนเผ่าอาหรับที่อยู่รอบพื้นที่ทั้งหมดได้ภายในหกวันที่เขาเรียกว่า Six Day War ทุกวันนี้ชนเผ่าปาเลสไตน์อยู่ภายใต้กรงขังที่เรียกว่าฉนวนกาซาเนี่ย พื้นที่เล็กๆนะครับ ที่มีคนแออัดและยัดเยียดอยู่ถึงสิบกว่าล้านคนนะครับ มันน่าอัปยศอุดสูขนาดไหน น้ำ น้ำดื่มอาหารไฟ อุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่างต้องถูกนำเข้าจากอิสราเอล ภายใต้กรงขัง เป็น เป็น เป็นกำแพงนะ กำแพงนะ มันน่าอัปยศอุดสูขนาดไหนสำหรับคนชนเผ่าปาเลสไตน์ เขาคง อัปยศอุดสูจนกระทั่ง เขาอดกลั้นไม่ได้ เขาต้องทำสงครามเพื่อตอบโต้ เขารู้หรอกข้าจะไม่ชนะหรอก แต่ว่าเขาต้อง ตอบโต้ กลุ่มประเทศอิสราเอลที่กดขี่เขา ผมคิดถึงเหตุการณ์นี้สมัยสงคราม ที่เราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งกับเสียกรุงครั้งที่สองนะครับ พม่ารบชนะแต่ไม่ยึดครอง กลับไปเนื่องจากติดพันกับประเทศจีนรบกับประเทศจีนนะครับ ประเทศไทยได้มีโอกาสฟื้นฟูประเทศ แล้วก็คนเก่าก็ตายไป คนใหม่ก็ลูกหลานก็ ขึ้นมาบูรณะประเทศ คน คนตายไป พระเจ้ากษัตริย์ถูกพาตัวไป คนรุ่นหลัง ก็ยังอยู่ พัฒนาประเทศ อิฐหินปูนทรายก็ไปแงะออกมาจากไอ้กรุงนั่นแหละ มาทำกรุงใหม่ที่กรุง ที่กรุงเทพ สังเกตไหมพระบรมมหาราชวังเนี่ย เกาก๊อปปี้พระ เอ่อศรีสันเพชรมาเลยนะ คนไทยเราโชคดีนะ ผม เห็นสงครามของ อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแล้ว ผมขอให้ คนไทยเรารู้สึกภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะ คนไทยเรายากจนขนาดไหน ไม่มีใครอดตายหรอก แค่ไม่มีเงินเท่านั้นแหละ แต่ไม่มีใครอดตายนะ คนไทยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่าอยู่นะ เป็นดินแดนสวรรค์ของ คนอีกมากมายหลายคนนะ โดยเฉพาะคนในประเทศที่เจริญเจริญแล้วเนี่ย ประเทศไทยเราน่าอยู่มากเลยนะ เพราะว่า เอ่อ ประเทศไทยเรา มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์สถานที่ท่องเที่ยวก็สวยงาม มีระบบ มีการแพทย์ที่ ดีนะ ในราคาที่ถูกมากนะครับ คนในประเทศทางแถบตะวันตกนี่ชอบอยู่ประเทศไทยมาก โดย โดย โดยเฉพาะคนไทยเราอุปนิสัยดี จิตใจดี มีน้ำจิตน้ำใจเป็นมิตร แล้วก็หน้าตาสวยงามน่ารักสำหรับคน จากที่อื่นนะคนไทยเราเป็นคนน่ารักนะ ผมอยากให้ทุกคนภาคภูมิใจกับความเป็นชนชาติของเรานะเรามีเสรีภาพ เรามีเอกราชนะ เราไม่ถูกใครกดขี่แม้ว่าเราอาจจะเคยถูกคนกดขี่แต่ทุกวันนี้เรามีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยของเราอย่างที่สุดนะครับ